ชอบอย่างนี้ใช่ไหม ลีลามากนักใช่ไหมแกโดนแน่
แกนั่นแหละโดนแน่
ฮะ อืม อืม
เฮ้ยเฮ้ย
อืมอืมอืมฉันใส่กระจับหมา แบบนี้ฮะ
เอ้ย เอ้ย อย่าแม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครวะ มึงเป็นใครมึงเป็นใคร
โอ๊ย กุญแจกุญแจกุญแจ โอ๊ย นะคะ
แกชอบแรงใช่ไหม
ไปไป
ไอ้ ไอ้ชอบแบบนี้ไอ้ ไอ้
สงสัยเราต้องไปทางนู้นแล้ว นับหนึ่งสองสามไปด้วยกันนะ หนึ่ง อ้าว
โอ๊ย
คุณทำไมไม่รอกันน่ะก็บอกว่านับถึงสามไง
อ้าวก็วิ่งตอนนี้มันนับหนึ่งมันไวกว่า
เอาไป
ฮะ
เอาไปยิง
โอ้แล้วเรายิงยังไงอะ
ก็ยิงเหมือนปืนไงเนี่ยเหนี่ยวไก
อ๋อยิงเหมือนปืนก็ยิง ยิงเหมือนปืน เฮ้ยเฮ้ยคุณ
ยิงคุณยิง
ยังไงน่ะมันโดนคุณนะ
ยิงเร็วเดี๋ยวลงให้ยิง
ฉันยิงหมดแม็กเลยหมดแม็กแล้ว
ไปเร็ว ทิ้งเลย ไป
เอาไปไปโอ้ยแล้ว
คุณขึ้นรถไป ไปเร็ว
bugaboo inter